อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยวันนี้เช้าวันพฤหัสที่ สาม พฤษภาคมนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสี่วันที่แล้วเนี่ยนะฮะเราได้นำเสนอเรื่องราวของคุณเนยอิทธิมนต์จำได้ไหมครับผู้ชายที่เคยอ้วนหนักถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมนะครับ เขาลดน้ำหนักลงถึงเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมคุณผู้ชม ภายในเวลาแปดเดือนนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่หกสิบหกกิโลนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งสถาบันลดน้ำหนัก หรือทานยาลดความอ้วนเลยแม้แต่เม็ดเดียวปรากฏว่าเกิดกระแสนะครับเรียกร้องให้เชิญเขากลับมาใหม่อีกครั้งเยอะมาก เพราะว่าวันนั้นเวลาน้อยเกินไปคุณผู้ชมนะตอนนั้นเขามาออกกับ The Star นะฮะมาออกกับโดมนั่นเองคือเขาบอกว่าเวลาน้อยเกินไปนะยังไม่ทันรู้เคล็ดลับอะไรเลยเวลาก็หมดแล้วครับเช้านี้เราเชิญเขากลับมาใหม่อีกครั้งตามคำเรียกร้องนะครับแต่คราวนี้มานั่งพูดคุยกันแบบเต็มๆคุณผู้ชม อธิบายกันแบบเน้นๆแน่นๆให้เห็นภาพกันไปเลยแหละครับว่าเขาลดน้ำหนัก ลงขนาดนั้นเนี่ยได้ยังไง มีท้อแท้บ้างไหมแล้วอะไรที่ทำให้เขาก้าวข้ามผ่านไปได้รับรองว่าเคลียร์ทุกข้อข้องใจแน่นอนนะครับ ใครที่มีคำถามนะดูอยู่ทั้งบ้านมีความรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาคือรู้สึกอ้วนอยากลดท้อแท้เหลือเกินทำยังไงหรือว่าอาจจะมีเทคนิคที่อยากจะแบ่งปันให้กับเราคุณผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในเช้าวันนี้สดๆก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกเราได้ที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับสี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโอ้เมื่อคืนนี้ต้องขอบอกคุณผู้ชมนะครับว่าโอ้ นอนดึกพอสมควรเพราะว่าต้องขอบอกว่าฟรีทีวีเมื่อคืนเนี่ยทั้งสี่ช่องเลยเนี่ยสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ยน่าดูไปหมดนะเปลี่ยนไปช่องนู้นช่องนี้นะฮะ ช่องเก้าแล้วก็มีเกมโชว์สนุกมากนะแต่พอเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปช่องสาม รายการใหม่ใช่ไหมใช่ไหมค้างคืนกับซุปตาหนุกนะ อะไรที่มีโก๊ะตี๋เนี่ยมันก็น่าดูหมดนะครับนอกจากพอเปลี่ยนไปปุ๊บนะฮะอีกช่องหนึ่งก็ทำกับข้าวกันใหญ่เลยนะทำอาหารทำอาหารญี่ปุ่นกันใหญ่นะเชฟกระทะทองแดงนะครับแล้วโทษทีกระทะเหล็กแล้วก็พอไปอีกช่องหนึ่ง แต่ช่องห้านี่เราจะข้ามตลอดเพราะว่ากลัวผีไงจริงๆเป็นดูอย่างนี้นะผมมันดูแล้วมัน ต้องรีบเปลี่ยนฮะพอเจอปุ๊บต้องรีบเปลี่ยนทันทีนะครับเป็นเป็นคนโรคจิตนิดหนึ่งคือไม่ชอบเรื่องของผีๆเลยเอาละนะฮะเช้าวันนี้คุณผู้ชมครับต้องขอบอกนิดนึงมันมีเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนเริ่มรายการเนี่ยคือมันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักเรื่องนี้นะครับจะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าที่จังหวัดจันทบุรี มีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งครับชื่อโรงเรียนเตรียมศึกษานะครับนายายอาม ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนเล็กๆที่ไม่มีเงินสนับสนุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะครับที่โรงเรียนมีเนี่ยคือเงินที่ได้รับจากการบริจาคล้วนๆคือเรียกง่ายๆเลยโรงเรียนเอกชนเนี่ย เอกชนยากจนดีๆนี่เองแหละครับคุณผู้ชมนะฮะ เมื่อหลายปีก่อนครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะฝ่ายชายชื่อนายพอลเลนนนะครับเป็นชาวสกอตแลนด์ฝ่ายหญิงชื่อนางรุ่งทิวาเลนนอนเป็นชาวไทยนะครับได้ย้ายมาอาศัยที่ตำบลนายายอามทั้งคู่นี้มีลูกชายเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมนะครับทั้งคู่ก็อยากให้ลูกชายได้เข้าเรียนหนังสือเหมือนเหมือนเด็กทั่วไปแหละครับแต่ไม่มีไม่มีโรงเรียนไหน รับ ยกเว้นโรงเรียนนี้นะครับนายพอก็เลยตัดสินใจขอเงินสนับสนุนจากสโมสรฟุตบอลเซลติกครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอล อันดับหนึ่งของประเทศสกอตแลนด์ ซึ่งทางสโมสรก็ให้การสนับสนุนอย่างดีเขาทำไงเขาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งไปคุณผู้ชมเออ ทั้งคู่ได้ไอเดียนะอย่างที่อยากที่จะขอบคุณสโมสรก็เลยชวนนักเรียนโรงเรียนนะครับเตรียมศึกษานายายอามเนี่ยทำคลิปร้องเพลงเชียร์สโมสรนะครับแล้วก็โพสต์ลง YouTube ครับ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณปรากฏว่า แฟนบอลของสโมสรฟุตบอลเซลติกที่มีอยู่ทั่วโลกเห็นแล้วเนี่ยเกิดความชื่นชอบ ก็เลยเรียกร้องให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยมาร้องเพลงเชียร์ในนัดฉลองชัยนะครับของสโมสรที่ได้แชมป์ในฤดูกาลนี้ซึ่งก็คือวันนี้วันที่สามพฤษภาคมนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งพอทางสโมสรทราบเรื่องก็เลยได้เชิญเด็กไทยกลุ่มนี้ไปในฐานะแขก วี ไอ พี คนสำคัญของสโมสรเพื่อไปร่วมร้องเพลงเชียร์ให้กับนักเตะ นอกจากนั้นเนี่ยทางสโมสรยังให้นักเตะสวมใส่เสื้อนะครับที่เขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาไทยลงเตะอีกด้วย เออดูสิเจ๋งไหมล่ะ งานนี้เรียกได้ว่าตอนนี้เด็กไทยกลุ่มนี้กำลังกลายเป็นขวัญใจ ของแฟนบอลเซลติกทั่วโลกกันเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าเกิดจากการให้โอกาสนะครับเด็กดาวน์ซินโดรมล้วนๆคิดดูนะครับคุณผู้ชมคิดดูดีๆ ถ้าโรงเรียนนี้เนี่ยไม่รับลูกชายของสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเข้าเข้าเรียนโรงเรียนเนี่ยก็จะไม่มีวันนี้แล้วประเทศไทยก็จะไม่มีโอกาสได้แสดงความน่ารักให้ชาวโลกเห็นนะครับอ่ะขอกระปรบมือดังให้กับ สามีภรรยาคู่นี้แล้วก็โรงเรียนนี้ด้วยนะครับ เอาละครับโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้เราพูดถึงแล้วเขาอัปโหลดคลิปขึ้นไปในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมนะครับคุณผู้ชม พูดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วมาพูดถึง Socialcam กันดีกว่าครับคุณผู้ชมตอนนี้ดาราในเมืองไทยดูนี่สิครับแทบจะทุกคนติดเล่นโดยเฉพาะผมเนี่ย Socialcam มากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่รู้จัก Socialcam Socialcam ก็คือการที่เราถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆที่เราถ่ายเองแล้วก็สามารถแชร์ให้คนที่ติดตามได้ดูทันทีนั่นเองนะครับว่าง่ายๆเหมือนมีช่องตัวเอง คุณก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยลงในมือถือของคุณที่เป็นสมาร์ทโฟน หรือ iPhone อะไรก็ได้อย่างนี้เช่นเมื่อวานนี้ล่าสุดเนี่ยวูดดี้อยู่บนรถก็ถ่ายคลิปตัวเอง นะพูดถึง The Naked Show นะครับแล้วก็ไม่มีกองเซ็นเซอร์นะครับใน Socialcam ก็เต็มพิกัดได้ทันทีนะครับสิงสาราสัตว์ก็หลุดออกมาเต็มไปหมดสำหรับดาราคนอื่นนะไม่ใช่ผมนะเอาละครับ ซึ่งวันนี้ผมมีตัวอย่าง Socialcam น่ารักน่ารักของดารามาให้ดูกันครับแบบพอหอมปากหอมคอนะครับ อันแรกคุณผู้ชม ซุปตาพ่อลูกอ่อนมอสปฏิภาณซึ่ง Socialcam ของมอสเนี่ยนะฮะตอนนี้จะมีแต่หน้าน้องสโหนนะครับลูกสาวตัวน้อยทั้งนั้นไปดูภาพน้องสโหนกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมเราเคยฉายบ่อยครั้งภาพน้องสโหน ตอนนี้เนี่ยน้องสโหนจะทำอะไรคุณพ่อก็จะถ่ายไว้ตลอด ล่าสุดนี้เลยครับยกน้องสโหนแทนดัมเบลครับ โอ้โห
ยกดัมเบล
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิฮะ พี่มอสนี่เขาเป็นวิธีการเล่นกับลูกแปลกจริงๆนะครับ
ผู้ชมครับวิธีการยกดัมเบลครับ
นี่น้องสโหนโตมาคงชอบเล่นอะไรเสียวๆแน่นอนนะ ก็คุณพ่อมอสเล่นยกน้องซะขนาดนั้นเห็นแล้วหวาดเสียวแทนจริงๆ โอ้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 
ยกดัมเบล
นี่นี่นี่ถ้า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 ไม่กินหลุดมือไปภรรยามี มีมีต่อยนะ <laughs> พี่มอส อีกอันเป็น Socialcam ของสาวกุ๊บกิ๊บครับคุณผู้ชมที่มีภาพของซุปตาข้าวเหนียวนะขวัญใจพี่น้องชาวไทยณเดชน์คุกิมิยะที่งานนี้หล่อเข้าตาเพื่อนดาราด้วยกันเองถึงขนาดกรี๊ดเสียงหลงจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
อ่ะ
สาวกุ๊บกิ๊บกรี๊ดขนาดนั้นก็ไม่แปลกใจเลยเลยครับว่าทำไมถึงขึ้นแท่นนางร้ายมาแรงแต่ก็ดีนะครับที่กรี๊ดเพราะว่าถูกเหยียบเท้านะฮะเพราะถ้ากรี๊ดเพราะถูกใจณเดชน์งานนี้ไม่รู้ว่าหนุ่มโอ้กับสาวยาย่าจะว่ายังไงนะครับอุ๊ปส์พูดถึงณเดชน์แล้วเนี่ยวันนี้วูดดี้ได้ข่าวมาว่า ไม่ใช่ได้ข่าวรู้เลยแหละครับนะฮะว่าณเดชน์จะไปเดอะมอลล์บางกะปิด้วยเลยครับคุณผู้ชมแตกแน่ๆเพราะอะไรเพราะว่า Krispy Kreme จะเปิดอีกสาขาแล้วใช่ไหมครับวันนี้นะสาขาที่สี่แล้วที่เดอะมอลล์บางกะปินั่นเองชอบใช่ไหม Krispy Kreme ทุกคนชอบ สาขาที่สี่แล้วละครับคุณผู้ชมสำหรับโดนัทที่อร่อยขั้นเทพอย่าง Krispy Kreme ซึ่งจะเปิดวันนี้นะที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้นหนึ่งตอน สิบโมงครึ่ง ดูรายการเราจบก็รีบออกไปที่เดอะมอลล์บางกะปิกันได้เลยนะครับและงานนี้ฮะแน่นอนเหมือนเดิมครับสาขานี้ใครที่เข้าไปซื้อ Krispy Kreme คนแรกจะได้กิน Krispy Kreme ฟรีตลอดหนึ่งปีทันไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ยจัดรายการเสร็จ แปดโมงสี่สิบห้า วิ่งออกไป ผมว่าเขาเข้าคิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะฮะเราต้องเป็นเจ้าเดิมแน่นอน <laughs> ผู้ที่เข้าคิวทุกปีเลยนะครับเอาละครับผู้ที่เข้าร้านก่อนในเช้าวันนี้ตอนนี้เขาเปิดตอน สิบเอ็ด เป๊ะเนี่ยก็จะได้กิน Krispy Kreme ฟรีตลอดหนึ่งปีนอกจากณเดชน์แล้วคุณผู้ชมก็ยังมีกองทัพดาราที่ไปร่วมแสดงความยินดีกันเป็นสิบสิบชีวิตเลยได้ข่าวว่ามีชมพู่อารยาไปมีบอยปกรณ์ธันวากันเดอะสตาร์หนุ่มกรรชัยแล้วก็เพื่อนสนิทวูดดี้นะครับอย่างกาละแมรู้สึกก็จะไปด้วยนะครับยังไงใครที่บ้านอยู่แถวๆนั้นก็อย่าลืมแวะไปร่วมงานเปิดสาขาสี่ของ Krispy Kreme ด้วยนะครับเวลาที่ประเทศไทยในขณะนี้ แปดโมงเช้า สิบเอ็ด นาทีขอบคุณที่เปิดมาดูพักกันแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดพบกับเนยอิทธิมนต์ครับเด็กผู้ชายตัวอ้วนหนักถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม แต่สามารถลดน้ำหนักลงเหลือเพียงหกสิบหกกิโลภายในเวลาแปดเดือนจนกลายเป็นหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆที่จะมาเผยเคล็ดลับกันแบบเน้นๆเต็มๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะตามคำเรียกร้องหลังจากที่วันจันทร์ออกอากาศไปแล้วคนบอกโอ๊ยดูไม่ทันเลยให้เวลาน้อยมากอาจัดเต็มช่วงหน้ากับเนย กลับมาแล้วครับพี่น้องชาวไทยคุณผู้ชมครับถ้าใครที่ได้ชมรายการเราเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคงจะได้ไม่ใช่คงจะได้สิคงจะจำแขกรับเชิญของเราได้แน่นอนเนยอิทธิมนต์นะครับเด็กผู้ชายอ้วนที่ลดน้ำหนักจากหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบโลเนี่ยลดลงถึงเจ็ดสิบสี่โลภายในแปดเดือนตอนนี้เขาหนัก หกไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้นี่วูดดี้อ่ะอีกอ่านี่นี่นี่ตอนนี้เขาเหลือเพียงหกสิบหกกิโลเท่านั้นคุณผู้ชมจนกลายเป็นหนุ่มหล่อรูปร่างดีซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่รายการออกอากาศไปแล้วนั้นกระแสแรงมากๆมีแต่คนถามถึงไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือ Twitter ไปเจอเพื่อนที่ออกกำลังกายคุณผู้ชมทุกคนพูดถึงน้องเนยกันหมด จริงๆคือเดินไปไหนทุกอยากทำเหมือนพี่เนยนะครับแต่ทุกคนพูดเสียงเดียวกันเลยครับว่าแหมทำไมรายการรีบจบเร็วจังหรือเอาไม่ใช่รีบจบหรอกคือคุยกับเนยน้อยมากยังไม่ทันได้รู้เรื่องเลยว่าเนยลดน้ำหนักลงได้ยังไงอย่างละเอียด ชัดๆนะครับฟังไม่ทันอยากให้เชิญเข้ามาออกรายการอีกครั้งหนึ่งเช้าวันนี้เราก็เลยจัดเต็มเลยละครับขอต้อนรับนะครับคุณเนยอิทธิมนต์ครับ